สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะโอเคอยู่กับผม TiGer immortal นะครับอยู่กันในเกมวงแหวนเอลเดนนะครับผมนะฮะโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าปราสาทนะครับผมนะฮะ อ่าโอเคตอนอยู่หน้าทางรถไฟปราสาทนะครับเราจะมาโค่นบอสหน้าประตูนี้กันนะครับผมผมจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อบอสอะไรนะครับอืม แล้วก็อ่าเดี๋ยวดาบที่ผมใช้เนี่ยนะครับผมนะเป็นดาบอ่าเปลวเพลิงพิษนะครับนะฮะใช้เท้าสงครามเป็นพิษนะครับโอเคแล้วก็ ดาบเล่มนี้นะครับมันจะมีเอ่อยังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด อ่ามันจะมี ยังไงครับ สถานะนะครับสะสมติดพิษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สะสมสถานะเลือดออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดาบเล่มนี้นะครับก็คือได้สอง skill เลยนะครับดาบเล่มนี้นะครับใส่เท้าสงครามเข้าไปเนี่ยเท้าสงครามพิษนะครับผม damage ก็หนึ่งร้อยหกนะครับบวกอีกสี่สิบนะครับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมนะโอเคครับผม ไปก็เดี๋ยวเรา มาลุยกันเลยดีกว่าครับไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับผมนะโอเคจะลองอัญเชิญนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเหมือนว่าเราจะอัญเชิญได้นะครับนี่นะฮะ โอเคจอมเวทโลเจียเหรอครับ โอเคได้ครับ ได้ได้ได้โอเคอัญเชิญแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเอ่อ อัญเชิญน้องหมามาเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปก่อนนะเข้าไปก่อนโอเคครับ ไปเข้าไปก่อนเราอัญเชิญน้องหมามาเลยครับ โอเคเรียบร้อยครับผมนะฮะมา มาครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยลบลบอืมโดนครับโดน มาดิครับเอ้ยก็มาดิครับอืมนี่ไงฟันไปดิครับ ลบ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 อืมลบโอเคครับผมนี่สถานะพิษ เอ้ยลบหมอกได้ลบหมอกได้เดี๋ยวนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคโอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่มา โดนครับโดนนะฮะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยลบลบอืม เอาเรื่องว่ะแป๊บนึงนะมานาหมดนะครับเพิ่มมานาแป๊บนึงเพิ่มมานาแป๊บนึงเพิ่มมานาแป๊บนึง โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรนี่ไงโดนหมอกเข้าไปดิครับ โอ้ยหืมเจ็บว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนแป๊บนึงครับ เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเฮ้ยหืมหืม มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่ไงนี่ไงเออโดนไปดิครับ โดนไปดิครับโดนไปครับโอเคสวย เดี๋ยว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 ค้างไว้ไม่ทันค้างไม่ทันเฮ้ยหลบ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  หืมค้างไม่ทันเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งโดนชาร์จหมอกนี่ไงติดพิษไปดิครับนี่ไง โอ๊ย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 เดี๋ยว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 เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน โอเคครับยังไม่จบครับยังไม่จบยังไม่จบ นี่ ชาร์จเข้าไปเรียบร้อยตายไหมตายไหมเรียบร้อยครับค้างไว้ค้างไว้เรียบร้อยตายครับผม โอเคนะได้จอมเวทโลเจียช่วยไว้นะครับเรียบร้อยฮะตอนนี้ปลดล็อกแล้วนะครับผมได้อะไรถุงเครื่องรางมานะครับ โอเค อะไรอะฟูดถูกเพลิงแห่งความทะเยอทะยานเผาผลาญ จงหวาดกลัวท่ามกลางความมืดมิดยามค่ำคืนนะครับ โอเค เปิดพรก่อนแล้วกันนะครับ อ่าโอเคครับผมนะโอเคไหนเราดูหน่อยดิเราได้อะไรมานะครับผมนะอ่าอุปกรณ์นะครับเออเดี๋ยววะไม่ใช่ดิคลังไอเทมเหรอครับ โอเค เราได้อะไรมานะครับนี่ปะ ถุงเครื่องรางนะครับเพิ่มจำนวนเครื่องรางที่สวมใส่ได้โอเคครับ สวยสวย เอ่อผมลองดูแป๊บนึงนี่ไงนี่ไงนะครับเราสามารถใส่ได้นะครับโอเคก็ตอนนี้ที่ผมมีก็มีเปลวเพลิงนะนี่น่าจะจำเป็นนะครับผมนะกันไฟนะครับเครื่องรางตามมังกรเพลิงนะครับผมน่าจะกันไฟได้นะครับ โอเคนะครับเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะน่าจะโดนไฟเยอะนะครับโอเคน่าจะประมาณนี้แหละนะครับของชิ้นนี้สำหรับปราบบอสได้นะครับต่อไปเนี่ยผมคงต้องเอ่อเข้าไปในปราสาทนะครับปราสาทนี้นะฮะโอเคก็เดี๋ยว จะ เอ่อยังไงสำรวจไปให้ครบนะฮะทุกซอกทุกสุดนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวมาเจอบอสข้างในทีแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวดูว่าบอสข้างในปราสาทจะโหดหรือเปล่านะครับผมนะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับอืม โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ TiGer immortal ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนนะไปก่อนนะครับบ๊ายบาย